สวัสดีครับเพื่อนๆตัวแทนแล้วก็ทีมงานที่น่ารักของผมทุกท่านนะครับสำหรับท่านไหนนะที่ต้องการจะทำเพจนะครับ เป็นของตัวเองนะของผมมีไว้ให้อยู่แล้วนะถ้ายังไม่ได้แจ้งมานะครับก็แจ้งมาหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผมทำเพจให้กับทีมงานนะครับหรือว่าท่านที่มาขายประกันเป็นทีมเดียวกันนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวอย่างนะมาที่ fairdeenetwork.com นะครับจากนั้นมาที่บทความนะแล้วก็มาดูที่เพจของทีมงานนะครับตอนนี้ก็ทยอยทำให้หลายๆท่านไปแล้วนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปของท่านเลยนะครับส่งภาพมาให้ผมหน่อยนะเพราะว่าจะได้เอามาทำนะครับแล้วก็ข้อความตรงนี้เนี่ยอยากจะได้อะไรนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาบอกได้เลยเนาะตรงนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับจะสังเกตว่าพอเวลาถ้าสมมุติว่าเรามาใช้งานนะครับก็ให้แนะนำเป็น fairdeenetwork.com นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเบอร์โทรของตัวแทนนายหน้าแต่ละท่านตามนั้นได้เลยนะครับหนึ่งก็คือจำง่ายนะครับแล้วก็เราไม่น่าจะค่อยเปลี่ยนเบอร์โทรกันบ่อยเนาะอ่ะโอเคแล้วก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับพวกนี้นะเบอร์โทรต่างๆเนี่ยตรงนี้ผมเปลี่ยนให้เป็นของทีมงานทุกอันเลยนะครับแล้วก็จะมีแปะวิดีโอไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีสอบถามทางไลน์นะครับลูกค้ากดตรงนี้ก็จะไปทางไลน์นะครับสอบถามทางไลน์ของตัวแทนแต่ละท่านเลยนะครับ วันเปิดทำการพวกนี้สามารถเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับอยากจะให้ใส่อะไรเนี่ยแจ้งมาได้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์เป็น LINE ID นะครับหรือว่าเป็น LINE Link นะตรงนี้ผมทำให้นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับก็จะมี QR code LINE นะใส่มาให้หน่อยนึงนะครับแล้วก็อีกอันนึงสำคัญมากๆเลยนะครับบางท่านเนี่ยขายอย่างเดียวไม่ได้ทำทีมงานเลยนะครับไม่ได้สร้างทีมงานเลยนะ แนะนำเลยนะตรงนี้เนี่ยผมจะใส่ลิงก์สมัครไปให้ด้วยนะครับใครที่สมัครแล้วนะล็อกอินเข้ามานะครับแล้วเข้ามาที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับมาเอาลิงก์สมัครนะไปที่โปรไฟล์นะแล้วก็มาเลือกนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีให้เราทำการโหลดลิงก์โปรไฟล์ของเราได้นะนี่ลิงก์แนะนำของคุณนะครับทำการกดไปแล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับส่งมาให้ผมหน่อยหนึ่งนะทาง LINE แอดก็ได้นะครับหรือว่าทางไหนที่เราติดต่อกันนะแต่แนะนำทาง LINE แอดนะครับหนึ่งก็คือพอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะส่งให้นะแล้วภาพมันก็จะยังอยู่เนาะ เนี่ยพอเวลาที่สมมุติว่ามีคนเข้ามาดูโอ้โหน่าเชื่อถือจังเลยนะครับโอ้อยากสมัครทำบ้างจังเลยครับพอกดลิงก์สมัครตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะเป็นทีมงานของแต่ละท่านเลยนะอันนี้สะดวกมากนะครับอย่าลืมเอามาให้ผมนะ อย่าลืมเอามาให้ผมนะเพราะว่าหนึ่งก็คือ มันสมัครง่ายนะครับแล้วพอเป็นทีมงานเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะใครอยู่ทีมงานเราบ้างนะครับเนี่ยตรงนี้นะอย่าลืมนะเข้ามาที่เว็บแฟร์ดีนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พอสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับมาที่โปรไฟล์นะแล้วก็ลิงก์แนะนำของคุณนะครับตรงนี้กดแชร์ไปเลยแล้วก็ Copy มาให้ผมหน่อยนะครับหรือว่าจะแจ้งในส่วนของตัวรหัสสมาชิกมาก็ได้นะครับสำหรับท่านอื่นนะครับที่ไม่อยู่ในทีมงานเดียวกัน ไม่ได้ทำให้นะครับ เพราะว่ามันเช็คได้นะครับว่าใครเป็นทีมงานบ้างนะครับ ก็กดดูตรงนี้ได้เนาะโอเค ขอบคุณนะครับ ใครที่สมัครแล้วนะ แจ้งมาหน่อยนึงนะครับ หรือว่ายังไม่รู้จะเอาตรงไหนนะ ยังไม่รู้จะเอารหัสสมาชิกตรงไหนนะทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันนะ